ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ครอบครัวของลูกเคยทำงานโรงสีที่ตำบลบางเลน อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมถึงตอนนั้นฐานะดีมากต่อมาประสบปัญหาเศรษฐกิจจนขาดทุนจึงได้ขายกิจการไปและก็เปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงหมูขายแทนจากไม่กี่ตัวจนสามารถขยายกิจการขนาดใหญ่ มีหมูประมาณ 3-4 พันตัว นอกจากนั้นยังขายข้าวสารและอาหารสัตว์ทำให้ฐานะดีขึ้นมาอีกครั้ง เลี้ยงอยู่10 ปีจนหมูราคาตก <laughs> จึงขาดทุนอีก และก็ค่อยๆเลิกกิจการเลี้ยงหมูไปคุณพ่อน่ะเป็นคนขี้โมโหฉุนเฉียวใจร้อน พ่อมีภรรยา2 คนคุณแม่เป็นภรรยาหลวงและอยู่ด้วยกันกับคุณพ่อตลอดมาจนตายจากกันมีลูกด้วยกัน แค่8 คนคุณพ่อไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัด แต่ถ้าใครมาชวนทำบุญก็ร่วมด้วย หรือลูกทำบุญก็ไม่คัดค้านเนื่องจากท่านเป็นคนจีน ยังไม่มีความรู้ตรงนี้ จึงมักจะทำบุญไหว้เจ้ามากกว่าไปทำบุญที่วัดคุณพ่อเคยเป็นอัมพฤกษ์อยู่ระยะหนึ่ง ได้รักษาจนหายขาดและก็มีสุขภาพแข็งแรงตามปกติ ก่อนเสียชีวิตพ่อมีอาการเจ็บหน้าอกประมาณ 2-3 วัน รับประทานอาหารไม่ค่อยได้ และเสียชีวิตในวันสิ้นปีพุทธศักราช 2529 อายุได้ 72 ปีค่ะคุณแม่เป็นคนที่รักลูกๆมากปกติท่านแข็งแรงชอบทำบุญปล่อยปลา แม้ว่าคุณแม่จะไม่ได้ไปวัดแต่คุณแม่ทำบุญใส่บาตรทุกวัน นี่ดีมาก อย่าให้ภาพโรงทานเล็กๆหน้าบ้านเราหายไปนะจ๊ะ แล้วก็ไหว้เจ้าเป็นประจำ ต่อมาคุณแม่ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก ช่วงนั้นท่านไม่สามารถทำอะไรได้ตามปกติต้องมีคนคอยพยุงเสมอ ก่อนเสียชีวิตคุณแม่ไม่ค่อยสบาย ช้อนก็ยังยกไม่ไหวนี่เวลามันไม่มีแรงมันทำเป็นเลื่อนไปนะแม้กระทั่งช้อนเนี่ยยังยกไม่ไหวหมดสภาพเลย รับประทานอาหารไม่ได้หลายวันจึงพาไปโรงพยาบาล แล้วคุณแม่ก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอย่างสงบอายุได้82 ปี นี่คือ ภาพในอนาคตของเราต้องเตรียมตัวกันให้ดีนะจ๊ะ พี่ชายคนโตเป็นคนรักพี่รักน้องใจเย็น แต่จะทำอะไรกลับไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เห็นไหมจ๊ะว่าชีวิตต้องมีบุญ อยู่เบื้องหลัง จึงจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะขายอะไร เปลี่ยนมาทำฟาร์มปลา แล้วก็ เปลี่ยนจากทำปลาก็มาทำสวนลำไย นี่ จากปลาจากสัตว์ จากสิ่งของแล้วก็มาต้นไม้ ก็ไม่เคยสร้างฐานะได้เลย พี่ชายเสียชีวิตเมื่ออายุได้49 ปี วันนั้นพี่ชายได้ขับรถไปที่สวนลำไยกับลูกชาย พี่ชายบอกว่าปวดหัว จึงสั่งลูกชายลงจากรถไปดูสวน ส่วนตัวเองนอนพักอยู่ที่รถ หลังจากลูกชายกลับมาจากสวนก็เห็นพ่อนอนตัวเขียวอยู่ในรถ และเสียชีวิตแล้วโดยไม่ทราบสาเหตุ พี่ชายคนที่สามเคยประกอบอาชีพซ่อมมอเตอร์ไซค์ แต่ก็ ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกัน รายได้ไม่ค่อยพอใจ จึงต้องเปลี่ยนอาชีพมาช่วยภรรยาขายอาหาร แต่ขายได้ไม่นานก็เสียชีวิตอีกแล้ว ซึ่งวันที่เสียชีวิตพี่ชายได้เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ เรียกว่าทำความสะอาดร่างกายก่อนเดินทาง แล้วหายไปนานจนผิดสังเกต จึงให้คนตามเข้าไปดูปรากฏว่าเห็นพี่ชาย นอนฟุบอยู่ที่พื้นห้องน้ำเสียชีวิตแล้วด้วยวัย41 ปี น้องชายคนสุดท้องแต่งงานครั้งแรกมีลูก2 คน อยู่ที่กรุงเทพแต่ก็มีปัญหากับภรรยาจึงแยกทางกัน ต่อมาย้ายไปทำงานที่จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนั้นน้องชายก็ได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่ง มีลูกกับภรรยาใหม่อีก2 คน น้องชายทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งซึ่งบางครั้งต้องไปติดต่อลูกค้า หรือพาลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศ หรือมาประชุมที่กรุงเทพ จึงไม่ได้อยู่บ้านกับภรรยาและลูกทั้งสอง วันหนึ่งน้องชายขับรถชนคนตายโดยไม่ได้ตั้งใจ น้องชายตกใจมากแต่โชคดีทางบริษัทช่วยเคลียร์ให้ น้องชายจึงรอดตัวไม่ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ปกติน้องชายเป็นคนประหยัดนิสัยดี พอพี่น้องจึงไม่รู้เลยว่าน้องชายมีปัญหาเรื่องเงิน จนกระทั่งมีคนมาตามจับตัวน้องชายที่อำเภอบางเลน จึงได้รู้ว่าน้องชายโกงเงินบริษัทเสร็จแล้ว และทราบภายหลังว่าภรรยาน้องชาย นำเงินนี้ไปเล่นการพนันจนหมดตัวแล้วก็ไปมีชู้ด้วย ช่วงนั้นน้องชายลูกต้องคอยหลบหนีเจ้าหน้าที่ แต่ก็จะแอบไปเยี่ยมลูกๆบ้างด้วยปัญหาหน้าที่การงานและครอบครัวที่รุมเร้าน้องชายลูกจึงสรุปบทชีวิตตัวเอง โดยการตัดสินใจฆ่าตัวตายน้องชายใช้ยาพิษ ผสมลงไปในนมให้ลูกชายอายุ10 ขวบและลูกสาวอายุ5 ขวบดื่มและตัวเองก็ดื่มยาพิษฆ่าตัวตายตามไปภายหลังได้ทิ้งจดหมายอำลาภรรยาว่า ขอโทษที่เอามาลำบาก เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน แต่แฟนก็เอาเงินไปเล่นงานมานั้น และก็ไปมีดาริ่งใหม่ แต่โชคดีที่มีคนมาพบเข้าหมอจึงได้ช่วยล้างท้องให้น้องชาย แต่พักอยู่ ICU 6 วันก็เสียชีวิต ลูกชายเสียชีวิตทันทีส่วนลูกสาวล้างท้องทันจึงรอดชีวิตค่ะ ส่วนชีวิตลูกแม้ไม่ลำบากทรัพย์แต่ลำบากกายมากเลยเคยยืนทำงานวันละ8 ชั่วโมงติดต่อกันมา10 ปีเพราะเป็นเจ้าหน้าที่คุมเครื่องจักรในโรงงานคือไม่นั่งก็ได้ไล่ออกกระทั่ง4 ปีที่แล้วเนี่ยลูกรู้สึกปวดขามากหมอก็แนะนำให้ลูกกินยาแก้ปวดตามข้อลูกกินไปทีละข้อ <laughs> เพราะมันมีหลายข้อ <laughs> กินไปทุกวันแต่ก็ยังเป็นไม่หาย ก็คิดว่าตัวเองคงเป็นโรคเส้นธรรมดา จนเมื่อ เดือนพฤษภาคม 2546ตัวลูกขาบวมแล้วก็ปวดมาก งอเขาแล้วจะงอออกแทบไม่ได้ จึงไปหาหมอ คราวนี้หมอวินิจฉัยว่าเป็นเยื่อหุ้มกระดูกฉีกต้องผ่าตัด โดยผ่าแผลเล็กๆ2 แผลที่หัวเข่า ใช้กล้องเข้าไปดู1 แผล อีก1 แผลใช้เครื่องมือเข้าไป ผ่าเสร็จหมอบอก 99% หายสนิท แต่พอดีคุณเป็นคนที่100จึงไม่หายสนิท 100% นะเพราะเป็นมานานแล้ว นี่แต่มาตั้งแต่เนิ่นๆก็หายแล้วเยื่อหุ้มกระดูกฉีกขาดเกินกว่าจะรักษาได้อาจจะต้องเปลี่ยนหัวเข่าใหม่ แต่แทนที่เราจะได้ดูแลสังขารมากขึ้น เมื่อลูกเปลี่ยนงานใหม่กลับต้องมายืนคุมเครื่องจักรอีก 8-10 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ค่ะคำถาม กรรมใดทำให้ครอบครัวลูกมีฐานะดีจากกิจการโรงสีในช่วงต้น แต่ต่อมาต้องขาดทุนจนต้องขายกิจการไป แต่เมื่อมาเลี้ยงหมูก็ร่ำรวยขึ้นมาอีกแล้วก็ขาดทุนจนต้องเลิกกิจการไปอีก เป็นเพราะทำบุญมาอย่างไร และการเลี้ยงหมูขายโดยไม่ได้ฆ่าเองจะมีวิบากกรรมมากน้อยเพียงไรคะ กรรมใดทำให้คุณพ่อก่อนตายเจ็บหน้าอกและรับประทานอาหารไม่ได้ ส่วนคุณแม่ก่อนตายเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตก คุณพ่อและคุณแม่ตายแล้วเป็นไหน ท่านลำบากหรือไม่ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ไหมคะ เพราะเหตุใดพี่ชายคนโตจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิต บุพกรรมใดจึงนอนหลับอยู่ในรถตายไปเฉยๆ ช่วงนั้นคตินิมิตเป็นอย่างไรและตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ เลิกได้สร้างพระให้ก่อนพี่ชายจะเสียชีวิต บุญได้ช่วยเขาอย่างไรบ้างคะ พี่ชายคนที่สามไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนพี่ชายคนโต เพราะวิบากกรรมแบบเดียวกันหรือไม่ ตายด้วยสาเหตุใดตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ เราได้สร้างพระให้ ก่อนพี่ชายจะเสียชีวิตบุญได้ช่วยเขาอย่างไรบ้างคะ น้องชายทำกรรมอะไรมาจึงเกิดปัญหามากมายจนต้องตัดสินใจฆ่าตัวตายโดยการกินยาพิษแล้วทำไมต้องมาเจอกับภรรยาคนปัจจุบันที่ไม่ซื่อสัตย์น้องชายขับรถชนคนตายแต่ไม่ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายเพราะบุญใด และจะมีวิบากกรรมใดบ้างจะแก้ไขได้อย่างไรคะ ลูกชายน้องชายทำกรรมใดมาจึงต้องตายเพราะพ่อเขาผูกอาฆาตหรือเปล่า ตายแล้วไปไหนและต้องทำบุญอย่างไรจึงจะช่วยเหลือเขาได้มากที่สุดส่วนลูกสาวกลับรอดชีวิตมาได้เพราะบุญใดคะคือล้างท้องทัน กรรมที่ลูกฆ่าพ่อแม่ถือว่าเป็นอนันตริยกรรม และการที่พ่อแม่ฆ่าลูกล่ะ บาปจะแรงต่างกันอย่างไรเพราะเหตุใดคะ น่าคิดเนาะ ลูกทำกรรมอะไรมาจะเป็นโรคเยื่อหุ้มกระดูกฉีก แม้ผ่าตัดแล้วก็ยังทำงานใหม่ที่ต้องยืนอีก เกิดมายืนอย่างนะ ต้องทำอย่างไรหรือทำบุญอะไรบ้างคะจึงจะหายโดยไม่ต้องเปลี่ยนหัวเข่าใหม่ มีสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาว ลูกและพี่น้องของลูกในอดีตเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ตอนนี้ลูกเข้าวัดเพียงคนเดียว ทำอย่างไรจึงจะสามารถชวนพี่น้องทุกคนเข้าวัดได้คะ แล้วทำไมลูกถึงรู้จักวัดช้า ภพชาติต่อไปทำอย่างไรจะรู้จักหมู่คณะได้เร็วคะ หลับตาฝันเป็นตุมิตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า ครอบครัวลูกทำกิจการโรงสี ดีช่วงแรกแต่ตอนท้ายขาดทุนจนต้องขายกิจการ แต่ต่อมาเลี้ยงหมูก็ร่ำรวยในช่วงแรก และตอนท้ายก็ขาดทุนจนต้องเลิกกิจการอีกเช่นเดียวกันเพราะในอดีตเนี่ยสมาชิกในครอบครัว มักจะทำบุญไม่สม่ำเสมอ ทำบ้างไม่ทำบ้าง จึงทำให้ชีวิตก็ขึ้นขึ้นลงลงจ้ะพอบุญส่งผล บุญที่ทำมาส่งผล ไม่ว่าจะทำอะไรก็รุ่งเรือง แต่พอหมดบุญหรือไม่มีบุญรองรับ จะทำอะไรก็ร่วงโรยจ้ะ การเลี้ยงหมูขายส่งให้เขาฆ่าโดยไม่ได้ฆ่าเองนั้น ก็จะมีวิบากกรรมปาณาติบาตน้อยกว่าคนที่ฆ่าเอง เช่นทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บและอายุสั้นเช่นเดียวกันแต่ว่าน้อยกว่า น้อยชาติกว่ากัน หรือ สมมติว่าอายุขัย75เนี่ย แต่คนทำปาณาติบาต เองเนี่ย ฆ่าเอง เกิดมาปุ๊บตายหรืออายุไม่กี่ขวบตายอันนี้ก็จะยืดออกไปหน่อยคุณพ่อก่อนตายเจ็บหน้าอกและรับประทานอาหารไม่ได้เพราะ การเลี้ยงสัตว์ไปขายเขาเอาไปฆ่ากับหมดอายุขัยพอดีมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาไปเลยจ้ะพาตัวไปยมโลกของ ขุมปาณาติบาตโดยวิบากกรรมที่เลี้ยงสัตว์ส่งให้เขาฆ่า และบางครั้งก็สั่งฆ่าเองเพื่อไหว้เจ้า เส้นสวงอะไรเนี่ย กำลังโดนเจ้าหน้าที่เชือดชำแหละ ตายเกิดตายเกิดด้วยความทุกข์ทรมานมาก แต่ละบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษลงมาจ้ะ เจ้าไม่รับผิดชอบไปไหม เวลาไปยมโลกนี่คุณแม่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกตาย เพราะกรรมเลี้ยงสัตว์ให้เขาฆ่าเช่นเดียวกับพ่อมาส่งผลตายแล้วบุญส่งผลก่อนบาป ที่สนับสนุนพ่อประกอบอาชีพนี่แม่นะจ๊ะ ที่สนับสนุนพ่อประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ส่งให้เขาฆ่า บุญยังส่งผลให้ไปเป็นภูมิเทวาระดับปานกลางกึ่งดี ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดีจ้ะ แต่นี่บุญส่งผลก่อนนะถ้าหมดกำลังบุญเมื่อไหร่ก็ บาปส่งผลแล้วก็ยุ่ง พี่ชายคนโตไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะ กรรมตระหนี่ในอดีตมาส่งผลในช่วงทานบารมีหย่อน ทำให้หยิบจับอะไรก็ไม่สำเร็จพอขาดบุญนี่ไหมจ๊ะ กรรมตระหนี่ได้ช่องเสียบมาทำอะไรก็ไม่สำเร็จ นอนหลับอยู่ในรถตายไปเฉยๆเพราะเส้นเลือดในสมองแตกตายเพราะหมดอายุไข กับกรรมในอดีตที่ได้เลี้ยงสัตว์ส่งขายข้าวข้าเช่นเดียวกับกรรมปัจจุบันของพ่อมาส่งผลจ้ะ อายุสั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมจ๊ะนี่ตายแล้วเมื่อได้รับบุญที่ลูกสร้างของพระไปให้ก่อนตายจึงไม่ไปอบาย แล้วก็วนเวียนอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่แล้ว ไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ แต่ก็ต้องไปอายุสั้นอีกพี่ชายคนที่สามไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะกรรมตนีในอดีต มาส่งผลในช่วงทานบารมีหย่อนเช่นเดียวกัน จึงทำให้หยิบจับอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับพี่ชายคนโตจ้ะ ตายแล้วก็ได้รับบุญที่สร้างของพระให้ก่อนตายจึงไม่ไปอบาย ก็ทำให้วนเวียนอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่แล้วไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะน้องชายประสบปัญหาชีวิตได้ฆ่าตัวตายโดยการกินยาพิษเพราะ ในอดีตได้คบคนพาล ที่ชอบเล่นการพนัน และได้เคยเชียร์เพื่อนคนหนึ่งให้ไปมีชู้กับภรรยาของผู้อื่น มาส่งผลให้ปัจจุบันได้ภรรยาที่ติดการพนัน และมีชู้กับผู้อื่น จนทำให้เครียดและก็คิดฆ่าตัวตายโดยการกินยาพิษ และก็เป็นกรรมใหม่ ที่ฆ่าตัวตายในปัจจุบันนี้อีกน้องชายขับรถชนคนตายแต่ไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะ ในอดีตน้องชายได้เคยไปช่วยเหลือคนที่จะติดคุก โดยการติดสินบนข้าราชการจนพ้นโทษ จึงเป็นทั้งบุญและบาปมาส่งผล ให้พ้นจากการดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ก็จะมีวิบากกรรมที่จะต้องทำให้ตายด้วยอุบัติเหตุติดไป และกรรมที่จะไปเป็นเกี่ยวกับโรคเลือดเพราะกรรมติดสินบน จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญ แล้วก็อุทิศไปให้น้องชายบ่อยๆเมื่อเขาได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เขาก็ต้องไปแก้ไขด้วยตัวของเขาเองจ้ะเราจะไปแก้ไขแทนเขาไม่ได้หรอกลูกชายน้องชายต้องมาตายเพราะนั้นเป็นกรรมเก่าของเด็ก สิ่งในอดีตก็เคยเอายาพิษไปวางยาในล้าวสัตว์ของคู่อริ ด้วยความโกรธแค้นจนทำให้สัตว์ตายทั้งล้าวนำมาส่งผลจ้ะ แต่ก็เป็นกรรมใหม่ของพ่อที่วางยาพิษฆ่าลูกตายแล้วลูกชายตายแล้วก็ไม่ได้ ทันผูกอาฆาตเพราะยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ก็ได้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ ส่วนลูกสาวรอดชีวิตมาได้เพราะ มีกรรมวางยาพิษคล้ายลูกชายเนี่ย เพียงแต่ว่ามีบุญในการทำบุญด้วยยารักษาโรค เห็นไหมเราต้องเผื่อเหนียวไว้ และบุญที่สงเคราะห์โรคกับสงเคราะห์ยามาตัดรอนวิบากกรรมที่เบาบางอยู่แล้ว เพราะเคยตายด้วยยาพิษมาหลายชาติ จึงทำให้รอดชีวิตได้จ้ะ วิบากกรรมก็เบาบางลงด้วยการที่ลูกฆ่าพ่อแม่เป็นอนันตริยกรรม กับการที่พ่อฆ่าลูกให้ตายนั้นก็จะมีบาปต่างกัน ถ้าเป็นอนันตริยกรรมก็เป็นกรรมหนักแต่พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดลูกมา เมื่อฆ่าลูกก็เป็นแค่กรรมปาณาติบาตที่เบาบางลงมา กรรมนี้จะส่งผลให้พ่อแม่อายุสั้น ตายในวัยเด็กเช่นเดียวกันแต่ถ้ากรรมถ้าลูกฆ่าพ่อแม่นู่นไปอเวจีนั่น ตัวลูกเป็นโรคเยื่อหุ้มในกระดูกฉีก แม้ผ่าตัดแล้วก็ยังต้องมาทำงานในการยืนอีก เพราะในอดีต ได้เคยใช้แรงงานคนมาในลักษณะอย่างนี้เช่นเดียวกัน จะทำให้เขาเป็นโรคเยื่อหุ้มในกระดูกฉีก และยังใช้เขาทำงานต่ออีกด้วยนำมาส่งผลจ้ะ ตัวลูกก็ต้องเปลี่ยนการทำงานในวิธีการยืนนานแบบนี้ไปสู่งานอื่น ที่มีการเปลี่ยนอิริยาบถ ไปหางานที่เปลี่ยนอิริยาบถได้นะ และต้องหมั่นสั่งสมบุญบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วที่ไปให้แก่ผู้ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้ โดยวิธีการให้เขายืนนานอย่างนี้ อีกทั้งอธิษฐานจิตที่พ้นจากวิบากกรรมจ้ะ พี่น้องลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้าง ว่ามีสายบุญกับหมู่คณะมาไม่มาก ลูกก็ต้องใช้ความพยายามมากหน่อยในการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรจ้ะ ส่วนตัวลูกเองได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยเป็นกองเสบียงประเภทบางทีก็ทำตามอารมณ์ บางทีก็เรื่อยๆบางทีก็ตามกำลัง บางทีก็เต็มกำลังจ้ะ ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขในการสร้างบารมีให้เต็มที่สม่ำเสมอจ้ะ แล้วอธิษฐานจิตให้มาเจอหมู่คณะเร็วๆจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า